เนี่ยได้ฉันส้มตำอีกแล้ว ผีเย็นตาโฟมันเข้าสิงก่อน มันหายไปตั้งนานผีเย็นตาโฟเนี่ย มันกลับมาแล้ว เข้าสิงเสร็จ ฉันมากไปหน่อยหรือไงวันนี้ รถคันนี้หลวงตานั่งเหรอ ใช่เหรอ ไม่เข้าพิพิธภัณฑ์เหรอ เอ้ยเว้ย ไม่แย่งกันเหรอ เอ้ยไปเขามาแย่งกันแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาทวงคืนเหรอทำไงวะ เขามาเห็นอย่างนี้ตายเลยนะ อะไรกันวะ เอารถหลวงตามาเท่านี้ได้ไงเนี่ย และไอ้รถ ตู้ของท่านอะ ไปไหนเดี๋ยวนี้ ใครประมูลอะไรอย่างนั้นอะ แล้วเอาไปไหนหนอ สิ่งต่างๆเหล่านี้มัน ดูในครั้งพุทธกาลเป็นตัวอย่าง มันจะไม่ทะเลาะกัน หลังจากครั้งพุทธกาลมานานเข้านานเข้ามันก็เปลี่ยนไป คุณภาพคนมันเปลี่ยนไป คุณภาพคนครั้งพุทธกาลต้องเยี่ยมที่สุดนะ พวกบรรลุธรรมแล้วก็แล้วไปพวกยังไม่บรรลุธรรมก็เยอะแต่ได้มีศรัทธา แรงกล้า <coughs> บรรลุธรรมแล้วมีเหตุผลละจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างเนี้ย พวกยังไม่บรรลุธรรมมีศรัทธาเลื่อมใส ท่านก็ไม่ขวนขวายอะไรนะกับสถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปฐมเทศนาไม่สถานที่บังเกิด ทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านไม่เน้นสิ่งเหล่านี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น บูชาคุณพระเจ้าบูชายังไงบูชาคุณพระธรรมพระสงฆ์บูชายังไงถึงจะแน่ที่สุด รักษาไว้ รักษาแบบฉบับของท่านทำตามแบบฉบับของท่าน ยิ่งทำได้เท่าไหร่สืบเชื้อสายมาได้เท่าไหร่เหมือนกับเชิดชู องค์ท่าน เชิดชูองค์พระพุทธเจ้าท่านเชิดชูพระธรรม เชิดชูพระสงฆ์ ปฏิบัติไม่ขาดวรรคขาดตอนอย่างเงี้ยต่อกันมาพันปี 2,000 ปีอะไรมันไม่มีวันสูญหายไปไหนเลย ปฏิบัติแบบนี้พระเจ้าปฏิบัติแบบนี้นะ พระสาวกก็ปฏิบัติแบบนี้ต่อกันมาต่อกันมาเรื่อยนะ เขาเห็นปฏิบัติดีเขาก็ เคารพครูบาอาจารย์ของท่านใครเป็นครูของท่าน โอ้พระสมณะ พระมหาสมณะโคดม เป็นครูของเรา เหมือนพระสารีบุตรไปเห็นพระอัสสชิ พระสารีบุตรเสาะแสวงหาธรรม ยังไม่ได้ที่ถูกใจสักอัน ไปเห็นพระอัสสชิ ดูไปดูมาเลื่อมใสขึ้นเลื่อมใสขึ้นเรื่อยเนี่ยที่ปฏิบัติสืบต่อ ปฏิปทา ความประพฤติ มันส่อถึง ความเคารพในอาจารย์ พระสารีบุตรต้องถามใครเป็นอาจารย์ของท่านเนี่ยเห็นไหม ก็ต้องสืบสาวไปถึงอาจารย์ เป็นการเชิดชูปฏิบัติแบบพระอัสสชิ การไปบิณฑบาตการขบการฉัน ดูดี ท่านก็ต้องถามใครเป็นอาจารย์สั่งสอนมาดีว่างั้นเถอะ มาถึงถ้าเป็นสมัยปัจจุบันก็เหมือนกันถ้าเราได้ปฏิบัติดีดูสิ เขาก็ต้องถามแหละใครสอนท่านมาท่านเป็นลูกศิษย์ใคร เป็นการยกย่องครูบาอาจารย์ แบบที่ดีที่สุด สืบต่อศาสนาที่ดีที่สุด ความประพฤติ การประพฤติปฏิบัติ ก็ท่านเห็นอย่างนั้นท่านถึงไม่ทำอะไรสถานที่ตรัสรู้ก็สำคัญนะแต่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ก่อสร้างอะไร สถานที่ บังเกิดของพระรัตนตรัย ไม่ได้ทำอะไร สถานที่ประสูติไม่ได้ทำอะไร ภายนอก ท่านทำภายใน เหมือนครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่ สมัยนี้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นลูกศิษย์ใคร ลูกศิษย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น มันก็ความเคารพมันก็ไปถึงหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ทั้งที่ไม่เคยเห็นนั่นเลย ปฏิบัติให้ถูก เชิดชูทั้งตัวเองเชิดชูทั้งศาสนาทั้งหมดส่วนรวมทั้งหมด ปฏิบัติบูชา ถ้าเป็นครั้งนั้นละวัตถุไม่เกี่ยวเลยเห็นไหม คุณภาพคนดีเต็มที่ เข้าใจเหตุผล ไม่เกี่ยวกับวัตถุ คุณภาพคนด้อยลงเอาแล้วคราวนี้วัตถุค่อยๆแทรกเข้ามาแทรกเข้ามา ไม่ใช่เพราะเก่งเพราะอะไรเพราะคุณภาพด้อยลง ความรู้ด้อยลง เรากลับมาเห็นตรงนี้ฮะกลับมาเห็นว่าคนด้อยลง มันถึงต้องไปยกอันอื่นมา ยกวัตถุขึ้นมา ยิ่งด้อยลงเท่าไหร่ยิ่งยกมากเท่านั้น คุณภาพด้อยลงเท่าไหร่ยิ่งยกขึ้นมาแล้วคราวนี้มันไม่แล้วสิคราวนี้ กิเลสได้ช่องแล้วคราวนี้ ขยายผล แตกร้าวความสามัคคีกัน ก้าวก่ายกัน สงฆ์ไปก้าวก่ายฆราวาสฆราวาสเข้ามาก้าวก่ายสงฆ์ ความเสื่อม ลงมาอย่างรุนแรง เห็นไหม ความที่คุณภาพด้อยลงความรู้ด้อยลง การกระทำที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมือนครั้งนู้น เลยแทนที่กลายเป็น เชิดชูศาสนาเชิดชูครูบาอาจารย์เชิดชูพระเจ้ากลับกลายเป็น ตรงกันข้าม ผลออกมาตรงกันข้ามเลย อะไรจะแน่ยิ่งกว่า หลักเกณฑ์ที่ท่านวางไว้ แน่จริงๆดูตัวอย่างแค่เท่านั้นแหละสมัยนั้นทำไมท่านไม่ทำ ท่านทำยังไงท่านไม่เคารพเหรอ ไม่มีเงินไม่มีอำนาจเหรอไม่มีพร้อมทุกอย่าง พร้อมที่ความรู้นั่นเลย พร้อมด้วยศรัทธาตัวจริงๆไม่ใช่ศรัทธาแต่ปาก ศรัทธาจากหัวใจจริงๆ เลือกปฏิบัติยังไงชื่อว่าบูชาพระพุทธธรรมสงฆ์ ชื่อว่าจะสืบทอดศาสนา ตัวอย่างมี ผลดีจริงๆด้วย พอทำตรงกันข้ามก็ผลก็ตรงกันข้ามจริงๆเหมือนกัน นี่ศาสนาพุทธสอนแกอย่างนี้เหรอเนี่ยมีประโยชน์อะไรนะลามไปถึงครูนะ คำตำหนิลามไปถึงครูแล้ว ศาสนาพุทธสอนอย่างนี้เหรอใครเป็นอาจารย์พวกเธอเนี่ย นั่นเหรอไม่เก่ง ไม่ดี ดูสิ แน่นอนจริงๆ เหตุ ทำแบบนั้นผลได้แบบนั้นเหตุทำแบบนี้ผลได้แบบนี้ เป็นจริงทุกยุคทุกสมัย นักปราชญ์สมัยนู้นทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยดูเถอะ หูหนวกตาบอดไม่เอาใจใส่เลยทำตรงกันข้ามผลก็ตรงกันข้าม เหยียบย่ำศาสนาทั้งศาสนาลงไป ศาสนาพุทธสอนให้แกทะเลาะกันอย่างนี้เหรอ สอนให้แกแย่งชิงกันอย่างนี้เหรอ ดูดิ อาจารย์แกสอนอย่างนี้เหรอ ความแตกร้าวกัน ด้วยเรื่องเหล่านี้ดูสิ น่าสมเพช ปฏิบัติบูชาท่าน อยากสืบทอดศาสนาอยากชื่อว่าบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปฏิบัติไปปฏิบัติให้ดี แม้ปฏิบัติแต่ยังไม่ดีเชิดชูแล้วนะ ท่านพาทำอย่างนี้เรายังไม่เก่ง เราทำได้แค่นี้แหละ ไว้ดีไว้แกยังเพียรแกยังพยายามนี่ อาจารย์แกสอนมาดี ศาสนานี่มีอะไรดีๆอยู่นะ ดูสิ ยิ่งปฏิบัติดีเท่าไหร่ยิ่งศาสนานี้ดีจริงๆอาจารย์เธอดีจริงๆยกย่องแล้วยกย่องโดยหลักธรรมชาติมันเป็น อันนี้ก็ทำลายโดยหลักธรรมชาติเหมือนกันทำตรงกันข้ามก็ทำลายไปโดยหลักธรรมชาติจะอ้างอะไรก็ไม่ อ้างไม่ได้มันธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้ย หลักความจริงอะ เมื่อเหตุอย่างนี้ผลก็ต้องอย่างนี้ ไม่รู้อะไรเหมือนกับไม่รู้อะไรแล้วทำทำไมไม่รู้อะไรทำไมไม่ดูตัวอย่างครั้งพุทธกาล สุดยอดตำรับตำราจารึกไว้ ตัวจริงๆก็มี ไว้ไม่มีการก่อสร้างอะไรเลยในขณะนั้น มีปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติเป็นหลักใหญ่ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านยังตรัสเลยถ้าจะบูชาตถาคตด้วย จงปฏิบัติบูชาเถิด อามิสบูชามีผลน้อยอานิสงส์น้อย ไปไปไปเถอะไป เอาไงนะพรุ่งนี้ส้มตำใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรเข้าสิงอีกไม่รู้นั่นเนี่ย มันผีเย็นตาโฟทำหน้าที่เต็มที่เลยนั่นเนี่ย ไปไปเถอะ แจ๋วยังกินดีนอนหลับไหม
อ๋อ นอนได้
สู้ สู้ไปสู้ไปยังลมหายใจยังมี สู้ไป ตายแล้วแล้วไปยังไม่ตายสู้มัน